ไปกับมึงบอกว่าเพื่อน
ช่วงนี้มึงว่างเหรอเนี่ย
รถว่าสกอตมานี่
อะไรนะลุง
ช่วงนี้มึงว่างเหรอ
เอ่อไม่ผมไอ้นี่ไงก็เลยมาเห็นพี่ผมโดน
อ๋อ
แล้วผมจะหยุดนะเอาจริงๆอ่ะ
กูก็จะหยุดเหมือนกันอ่ะวันเนี้ยแต่แค่กูอยากมาลอง test ภาพ stream ไม่เฉยแล้วก็ได้คอมใหม่ไงไอ้เหี้ยมันมันทำให้กูไม่อยากหยุดอ่ะมึงเข้าใจปะได้คอมที่แบบไอ้เหี้ยไอแฮปอ่ะไอ้เหี้ยแล้วแบบ C ซี อี โอ อ่ะมาทำให้ถึงที่อ่ะมันก็เลยไม่อยากหยุดไงประเด็นเพิ่งได้คอมเมื่อวานอ่ะแล้วแบบดูดิดูภาพแล้วมันลื่นอ่ะมันลื่นแบบมันลื่นเลยอ่ะ
คือแบบว่าคือแบบว่าไม่มีคำว่าหน่วงแหลกอยู่ในสาย
ไม่มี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 เลย
โอเคลุง
เนี่ยกูใช้ภาพไอ้ที่ฝนตกและติดจออ่ะมันชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ
มอดมอดมอด
แล้วแล้วใช้สูงสุดเลยนะ
เอาว่าปรับสูงสุดนี่ก็คือสบายสบาย
ใช่ใช่ไม่มีแหลกไม่มีอะไรเลย
โอเคครับลุง
แล้วไปทำคอมใหม่มายังบางยังเนี่ย
อ่ารอรอรอเขาเข้ามาอยู่ครับ
อ๋อ
อยากอยากอยาก test เหมือนกันครับว่าดีจริงหรือเปล่า
เฮ้ยดีจริงดีจริงดีจริง
ไม่ไม่แต่ผมต้อง test กับตาไงไม่งั้นไม่เชื่อหรอก
กูจะพูดอย่างนี้ดีกว่าเราจะพูดถึงคอมคือใครๆอ่ะก็หลายๆหลายๆที่อาจจะทำคอมดีๆได้แต่เชื่อได้เลยไม่มี ซี อี โอ คนไหนดีเท่าคนชื่อเปา
เนี่ยผมต้องอยากลองด้วยตัวเองไงผมอยากลองด้วยตัวเอง
บอกเลยอวยจนพี่เปาอายอ่ะเห็นปะ
นี่คือลุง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 กระทืบกับใครอะผมไม่รู้เลยเนี่ย
เสาร์อาทิตย์ไง
ชุดสีอะไรครับน้ำเงินใช่ไหมถ้าจะ
ใช่ใช่ใช่น้ำเงิน
เลิฟเลิฟ
ทำเกาะทำอะไร
ไม่มีลุง
เออเดี๋ยวกูหาให้ถ้ามึงมาเล่นมาบ่อยๆอ่ะ
ครับลุง
อยู่เพื่อสร้างความจริงเจ็ดสองศูนย์มันธรรมดาอยู่แล้วฮะดูดิมันก็เหมือนแบบ สี่ เค อ่ะ
มันมามันมาเสาร์อาทิตย์มาครับเสาร์อาทิตย์มาเสาร์อาทิตย์มาเสาร์อาทิตย์มา
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วเต็มตัวเร็วๆ
มีเหล็กมีเหล็กมีเหล็กเข้าเหล็ก
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันเข้าแล้ว
อ่าเขายิงเขาเลยกูโดนยิง
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมึงเห็นปะน่ะ
กูโดนยิงแบบงง
โอ้ยลุง
ข้างใน
คนเข้าทีละคน
อย่าอย่าส้ม
คนเดียวไอสัตว์ เซิร์ฟแตกหรือคนแตกวะ โอ้โหเซิร์ฟแตก น่าจะเป็นเคสต่อเนื่องมั้งไม่แน่ใจเหมือนกัน อยู่ครบอยู่ครบ
หลบที่
เอาเอาลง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  ไปเอาไปเอา ขอหายตัวว่ะ
ลุงลุงระวังหลัง
ได้อยู่
ล้มล้ม
สวยขี้แตกไอ้เหี้ยตีกันเองสวยปาดไปเอาต่อ
ไปปั๊มอยู่ตรงนี้ตัวนี้ชูเพื่อนตัวนี้ชูเพื่อนตีสวย สวยเอาตัวขออีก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 ตัว
ตัวหนึ่งตัวนี้ตัวหนึ่ง
วันนึงนะครับ
คุณวัดได้ไหม
ให้ปั๊มยาไว้เหี้ยยาหมดโอ้โหไอสัตว์เอ้ย
พี่ช่วยอยู่โอ้โห
เฮ้ยพี่โนระวัง โอ้ยโทษ
ไม้นะครับลงสองตัว
จะเล่นได้อยู่
ตาย
เหี้ยขี้แตก
อุ้ย
ชุบหน่อยชุบหน่อยพี่โนชุบหน่อย
ไปช่วยไปช่วย
พี่โนชุบหน่อยพี่โน
หมอไม่ครบแล้วอ่ะเต้ ใครชุบเพื่อน
ลุงตายหอลุงเลย
ใครชุบเพื่อนได้ด่วน
ลบลบ
พี่เดฟไม่มีรถต้องไปพี่
เออเราเกิดบ้านกันเนาะพวกนี้มันเกิดเรเบลงงว่ะเราเกิดบ้าน ตำรวจพ่อไม่รู้อะ
พี่เองอุ้มไปนะคนเดียว
ได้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 
สู้น้อง
ครั้งแรกด้วย
เออเอาให้หมด
ตามเกมครับผมไม่รู้ เราบ่รู้ แต่เฉยๆก็มาซีเรียสแต่รถเที่ยนี้แสบตาชิบหายเลยพอเป็นสีขาวนะ
รีเบิร์ทีวีเอ็มซี
เราไม่รู้ครับ ไม่รู้ว่าพอหรือไม่พอ เพราะเราบ่มีสิทธิ์พูดเพราะเราตายอยู่ ยาหมดก่อนนะ ยามันอยู่ในตู้มัน rollback อะฮะ เกาะก็ rollback เกาะ เอออย่างนี้ไอ้เหี้ย เขามีแต่เอาเหินเอาท้องลงไอ้เหี้ยนี่เอาหน้าลงไม่ใช่ ตรงหนึ่งร้อยบิตนะฮะ
พังแล้วครับพังแล้วพังแล้วพังแล้ว
เหี้ยไหวปะน่ะเหี้ยแม่งเฮ้ยแมนมาว่ะไอ้แมนโดนไม้ขี้แน่นอนกูว่ามึงโดดเรียบร้อยเกี่ยว ขี้แตก ขี้แตก ไอ้เหี้ยอยู่เดินเลยสัตว์ เอาไอ้เหี้ยนี้ ล่วง แม่โดนขี้แตกไอ้เหี้ย เอาไอ้สัตว์วิ่งหารถแล้ว ไอ้แบบมันรอดมาได้ไงวะไอ้สัตว์ ดารถบักอีกไหมเนี่ยไม่บักเว้ย ยี่หาจัดไอ้สัตว์ไปอยู่เนินกลางเขาไงมันต้องลงรถมาแล้วกดล็อกเลยเว้ย เหี้ยแบบขี้แตก พังอะ เหี้ยอย่างฮาเลยอะขี้แตกอะ ไม่รู้ว่าผมล็อกสามสี่หรือเปล่าอ่ะผมลืมไปอ่ะผมไม่รู้อ่ะช่างแม่งจะหลุดก็ไม่หลุดช่างแม่งอ่ะหลุดไปเถอะ ดีแล้วฮะ จะได้เล่นพวกมันหนักๆถ้ามันกล้าที่จะเอาสามสี่ผมอ่ะ มันก็น่าจะรู้ดีครับว่าชะตากรรมใครขับสามสี่ผมอ่ะจะเป็นยังไงถ้าผมเห็นนะ ตำรวจมันยังเข้ายังไม่เข้าเซิร์ฟมาเลยไอ้เหี้ยตำรวจอ่ะ เมียผมไปฉีดวัคซีนมาฮะปวดแขนใหญ่เลย กลายเป็นโกโก้คันนะบูม บูม ผมคิดว่าผมมียาสิบอันนะนะไอ้เหี้ยไม่ได้เช็คของก่อน โดนจับไปหนึ่งคนแล้วน่ะ ดูจากเชิงและไอ้เหี้ยนี้ขับขึ้นเขาไม่เป็นแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ พาบายแล้ว ถ้าตำรวจเจออะผมเดิมพันได้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์เกม ขอแค่คันเดียวอะพอสหรือว่ารถคันใหม่ก็ได้ แต่เอาท้องอยู่อันตรายไหมไม่เออหมออะเป็นคนแนะนำให้ฉีดครับ ตอนแรกจะไม่ฉีดแต่หมอแนะนำ อ่าไม่ไหว มาละ มีเสียงตำรวจแล้ว อยู่ด้านหลังหรือเปล่า ไอ้นี่ขี่ตามถนนเลยนะคนเนี้ย ตามเส้นจราจรจัด โอ้ยอีเหี้ยเจ็ดเคสแปดเคสอ่ะหกเคสแปดเคสเลยอ่ะ เหี้ย เยอะจัด เป็นสิบอ่ะ ขอบคุณที่สิบบิตนะครับ
ครับ
มันได้ยินเสียงตำรวจเหรอ ไม่รู้ว่าเหมือนผมได้ไงตำรวจเนี่ย มาละอาวันตามมาละ ตามละอาวัน เรียบร้อยไอ้เฮียนี้โดน อาวันต่อเติมน้ำมันจอดจอดทำเฮียอะไรอยู่เรียบร้อยมาละ มาละมาแต่ไกลแล้วยกล้อมาละเอา แท็กจะแรงกับอาวันเหรอไอ้สัตว์ เอาละฮะทำยังไงครับพ่อหนุ่มน้อยคนนี้ขับตรงไปเรื่อยๆเจอแน่นอนอาวันน่ะ เจอแน่นอนอาวันกำลังมา มาแล้วฮะไอ้เฮียพระเอกของฉันมาแล้วตอนนี้อาวันไปปาท้าแท็กนะครับอุ้มกับการอุ้มครั้งแรกเขาจะทำไงกับอาวันคันนี้เรามาดูกันนะฮะผม เอาละฮะอาชนหนึ่งทีเรียบร้อยครับผมกับรถแท็กคันสีแดงน่าจะเป็นรถของ JAK มาแล้วครับผมแท็กแดงน่าจะเป็นของใครเรามาดูกันรถใกล้พังแล้วด้วยน่าจะเข้าบ้านเสาร์อาทิตย์นะฮะแน่นอนน่าจะเข้าบ้าน เพลงดังไปวะ มาแล้วครับ แท็กแดงเหรอเป็นของบิลลี่อะฮะ มาแล้วครับ น่าจะเข้าบ้านแน่นอนครับจะถึงหรือไม่กับบ้านตำรวจกำลังยิงยางเรื่อยๆแต่บิลลี่กำลังตามมา เอาแล้วครับอาวันมาแล้วรถใกล้พังแล้วบิลลี่กำลังเข้าใกล้มาเรื่อยๆบิลลี่บิลลี่บิลลี่บอกให้ตำรวจถอยไปจะเข้าได้หรือเปล่าครับเลี้ยวหนึ่งทีโค้งน่าจะดีกว่าหรือเปล่าพุ่งไปไหนพุ่งไปไหนต้นไม้ไม่รอดบิลลี่โอ้บิลลี่อยู่ไกลครับน่าจะเข้าได้บ้านได้ก่อนเอาละครับมาวัดกันว่าตำรวจคันนี้ยิงยางได้ไหมถ้ายิงยางได้เท่ากับรถสะบัดหนึ่งที โอ้เดี๋ยวไปเลยดาวโม เอาละครับยิง ไม่โดนเข้าบ้านก่อน เข้าได้ไหมประตูน่าจะล็อกประตูน่าจะล็อกไม่ล็อกล็อกหรือเปล่าโอ้ยล็อกพอดีชนเพื่อนล็อกพอดีโอ้โหชนเพื่อนอีกโอ้โหตำรวจขี่ตรงไปเลยครับตกลงยังไงกันแน่ฮะ
เข้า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 
ตกลงทิ้งกูหมดไอสัตว์
อ้อมมานี่ ไหวป่ะเพื่อนเราน้อง
ไอ้เชี่ยกดผิด
ไหวป่ะไหวไหม
ได้ได้อยู่ได้อยู่
ไม่ไหวบอกเดี๋ยวพี่เองน้อง
มีของซ่อมป่ะ
เดี๋ยวพี่เองน้องอะไรประมาณนี้หรือเปล่า
บีมีของซ่อมไหม
มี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 
ส่งบอสมาว่ะส่งบอสว่ะ
แน่เลย กดผิดว่ะกูกดซ่อมให้มึงเฉยเลย
ส่งบอสมาว่ะ
กูขึ้นรถก่อนเพื่อน พี่เตือนให้
ตามเลยไม่ยอมเลยไม่เลยดึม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 
พี่ออกให้ก่อน
อุ้มหรือเปล่าวะ บอสจะมาหรือเปล่า ลบจัดไอ้สัส
ค่อยออกตำรวจมาค่อยออก
ไม่ไม่ไปเลยอ่ะ
ตำรวจมาค่อยออกดิยืมตำรวจให้มันหน่อยให้ตำรวจให้ตำรวจยืมมันมาดิอาม ตำรวจมาก็ได้ให้ออก
เออเดี๋ยวมาค่อยออกเออเออเดี๋ยวมาค่อยออกเอ้ยเหี้ยเจ๊ส่งบอสสั่งไว้ไอ้สัส
เกตเดียวไม่เป็นเฮียหรอก
เหี้ยเจ๊เจ๊เดี๋ยวจะเป็นเหี้ยอะไรหรอกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยสามสี่ว่ะเฮ้ยเฮ้ยสามสี่หลุดมาเอาแล้วครับผมไอ้เหี้ยสามสี่กูหลุดเฉยไอ้สัส เอาแล้วครับสามสี่เอาไม่ไปไอ้เหี้ยไปดิ
เอาสามสี่เอาไปใช้ได้ปะ
แต่ดิจะใช้ก็ใช้แล้วแต่มึง
เออใช้เลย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 ต้องใช้แล้วเออ มาแล้วครับผมกับ อา สามสี่ นะฮะ เอาแล้วฮะ
พี่ตะวันเติมน้ำมันให้หน่อยพี่เติมน้ำมันหน่อย
มาแล้วครับสามสี่ตัวแรง เรามาดูกัน <laughs> ลุงแม็กจะโดนสามสี่ทรยศหรือไม่นะฮะวันนี้แหละ สามสี่เราเลือกนาย เอาแล้วครับ
ขึ้นจากกันฮะ
สามสี่ สามสี่จะทรยศนายหรือเปล่านะครับกับคนอุ้มครั้งแรกกับการขับ อา สามสี่ คันนี้
ซ่อมมันบีซ่อมยังไม่ซ่อมใช่ไหม
ยัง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 
บีซ่อมไหม
เอาแล้ว
มีการแคนดิเซอร์ไหมเนี่ยมึง
มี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 
เสียงสั่นนิดนึงฮะ
ขอขอกล่องหนึ่งมีปะ
เสียงสั่นเสียงสั่นใหญ่เลยฮะ เอาแล้วฮะ สามสี่เราเลือกนาย เอาแล้วครับจะทำยังไงกับตอนนี้ครับสามสี่ จี ที อาร์ สามสี่ เฮ้ยรถมันแรงนะทางตรงอ่ะสามสี่รถผมอ่ะฉีกแท็กได้ ขี่ขี่ขี่ได้
ไอ้มาขับอาร์อาร์สามสี่ ปืนไปยิงหมอดิปืนไปยิงหมอดิ
ออกเลยปะเนี่ยออกแล้วนะ
อ๋ออย่าเพิ่งหนีรอให้มันตำรวจมาก็ได้แป๊บเดียว มันเกตเดียวไม่เป็นไรหรอกบี
เอาละฮะเกมไปแล้วสามคนครับ
ไม่ได้ล็อกมาทำอะไรเราไม่ได้ล็อก
สามคนแล้วฮะ เขาจะทำยังไงนะครับ แท็กดีๆมีให้ขับไม่ขับมาแล้วฮะตำรวจมาแล้วครับข้างหน้า เคลียร์ได้หรือไม่มาดูกัน เอาแล้วครับระเบิดเปิดตำรวจไปแล้วหนึ่งดอก ขอแค่ล้อหลังล้อเดียวนะครับผมจะได้ดูคุณ นะครับ <laughs> ว่าจะเป็นยังไงขอแค่ล้อหลังล้อเดียวเท่านั้นเพียงพอครับกับสามสี่คันนี้ เอาละครับ จะออกแล้วหรือเปล่า จะออกแล้วตำราวจะออกแล้วหรือเปล่า จะออกแล้วหรือเปล่า เอาละครับ จะออกแล้วหรือเปล่า
อาร์ สามสี่เครื่อง อาร์ บี ยี่สิบหก
จะออกเลยนะพี่
รอระเบิดรอรอระเบิดปุ๊บออกเลย
รอระเบิดปุ๊บออกเลย เอาละครับเร่งเครื่องหึ่นหึ่นหึ่น ผมว่าอาจจะไม่ร้องไม่ไม่รอดโค้งแรกครับ ขึ้นเขาดิไอ้ซานสามสี่ต้องขึ้นเขา มาแล้วฮะ น่าจะตื่นเต้นน่าดูนะฮะกับคนคนนี้นะเหลือสิบแปดนาทียี่สิบแปดนาที มาแล้วครับระเบิดแล้วไป ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วมาแล้วสามสี่เครื่อง อาร์ บี ยี่สิบหก อาวันได้ตามมากับแพ็กแพ็กน่าจะตามไม่ทันครับเพราะว่ารถสามสี่นั้นมันปีศาจจริงๆกับความตรงความแรงพุ่งมาแล้วเรื่อยๆสามสี่มาได้แรงมากเหยียบไม่เหยียบมิดไม่แน่นอนอาวันตามมาเรื่อยๆเลี้ยวเป็นไงเลี้ยวเป็นไงเลี้ยวได้ดีเอาแล้วครับเขายังเลี้ยวได้ดีอยู่กับคันนี้มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆโอ้โหยังตามมาได้อยู่ครับจะตามได้หรือเปล่าทางตรงทางตรงสามสี่กับพอสพอสพอสโดนทิ้งเหยียบทางตรงอย่างเดียวน่าจะเลี้ยวโค้งหรือเปล่าไม่เลี้ยวครับผ่อนคันเร่งหนึ่งทีโอ้โหทิ้งห่างครับสามสี่ทิ้งครับ ไอ้เหี้ยวิ่งเท่าไหร่เชียวสามสี่ โอ้โหแต่พอตามมาอยู่ครับไม่หลุดแน่นอนพอท่าทางตรงอย่างนี้เรื่อยๆมาแล้วจุยหลบไปหนึ่งทีไม่เป็นไรไปขวางทางตำรวจตรงนู้นอีกหรือเปล่าจะทำให้หาช้าไปเรื่อยๆนะฮะถ้าไปขวางทางตำรวจอย่างตะกี้นี้อาวันนะครับผ่านมาสามสี่ รถอะไรมาอีกทีหนึ่งรถพุ่งชนกระเด็นกระดอนชนอีกทีหนึ่งไม่ชนเอาโหรถตำรวจอยู่ข้างหลังเอาแล้วครับหมาแต่งหมาแต่ง มาแล้วครับหมาแต่งตามมาแล้วหรือเปล่าใช่หมาแต่งไหมถ้าใช่นี้ก็ก็ก็ กระจกหลัง หมอตามอยู่ครับเรื่อยๆครับไม่ต้องกลัว ไอ้นี่ก็ทางตรงอย่างเดียวใช้ความเร็วรถให้เป็นประโยชน์จริงๆนะครับกับคนคนนี้ ฝีมือไม่ต้องเน้นครับเน้น เน้นรถ สามสี่มันมันแรงเรื่องความตรงทางตรงอยู่แล้วครับถ้าเป็นสามสี่ ไปทางไหนเข้าเมืองไหมเอาแล้วเข้าเมือง เข้าเมือง แต่ตำรวจยังตามอยู่อ้าวอ้าวอ้าวสามสี่เป็นไรอ้าวสามสี่สามสี่เป็นไรอะครับสามสี่เป็นไรอะครับคงแค่นี้ยังดิฟอ้าวชนไปหนึ่งทีโอ้ย เอาละครับสามสี่แค่โดนชนทีเดียวครับความเร็วตกไปครึ่งครึ่งโดนยางยิงยางพังอีกทิพหายละรถไกลพังละสามสี่ล้อหลังด้วยหรือเปล่า ล้อหลังไหม ล้อหลังไหมเลี้ยวโอ้โหล้อหน้าหลัง โอ้โหโดนชนเอาล้อหลังด้วยครับเอาแล้วครับฟึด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 ล้อหลังแตกแล้วด้วยเลี้ยวยังไงเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวค่อยค่อยค่อยเลี้ยวถึงโค้งนี้แล้วจะทำยังไงครับโอ้โหโอ้โหเอาโดนชนรถตำรวจตายคาคาที่อะยังได้อยู่ยังเลี้ยวสะบัดแต่ถ้าเป็นสามสี่โอ้โหยังคลองรถได้อยู่ถือว่าแน่นอนจริงๆกับคนนี้ อาร์ วัน สองคันชนกันเองเปล่าไม่ชนครับไปเรื่อยๆสามสี่เข้าเพื่อตรงเข้าบ้านครับตำรวจจะทันหรือเปล่าใช้ความตรงอย่างเดียวเป็นประโยชน์เอาละครับเลี้ยวปัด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 แค่แค่เฉยๆนี่ยังยังจะปัดอยู่เลยฮะเอาแล้วตำรวจเข้ามาประชิดเรื่อยๆประชิดเรื่อยๆขอยางหลังอีกดอกหนึ่งครับจะรถจะเลี้ยวไม่ได้ทันทีความเร็วตกเรื่อยๆอุ้ยไม่โดนเฉยไอ้เหี้ยมันขับนิ่งมากเลยนะเนี่ย โอ้ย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 โค้งแค่นี้เอาโอ้ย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  เอาแล้วครับจะทำยังไงล้อหลังอีกยังล้อหลังอีกยังล้อหลังอีกยังโดนอีกแล้วครับโอ้โดนชนด้วยสามสี่ยังไปได้อยู่ไหมสามสี่ยังไปได้อยู่พุ่งลงมาตกน้ำตกน้ำเอาแล้วครับรถปัดเป็นหนอนแน่นอนครับ โอ้โห ใครบอกว่าสามสี่โกงดูคนนี้ขับครับ เอายางหลังไม่แตกเหรอแตกไหมเนี่ยมาแล้วครับแท็กแท็กยังตามได้อยู่หรือเปล่าแท็กทางตรงยังตามได้เปล่าแท็กตามได้ครับไม่ได้แรงไปกว่าแท็กเลยปัดไปหนึ่งทีชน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 ไปหนึ่งทีรถปาดหมุนติ้วติ้ว โอ้ยโอ้ยหมุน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 สามสี่โดนบอมคาเรียบร้อยฮะ เฮ้ยระวังระวังระวังตำรวจ
แทงอยู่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 แทง
แจ็คไปพี่แจ็คไปอุ้ยเอ้าพี่เคไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
พารถไปพารถ
พี่แดนโทษสามสี่บอกแล้วว่าสามสี่ไม่ได้ขับง่ายเฮียก็ไม่เชื่อกู
ที่เขาแทงเกาะหายเลยอ่ะ
ต้องต้องต้องอีกทีนึงครับต้องเอาใหม่อีกทีนึงเอาใหม่อีกทีนึง
ไม่เชื่อกูว่าให้
พี่เคไปผมก่อนพี่
ดีอยู่แล้วไอ้สัตว์
พี่เค
เช็ครถให้ครับ
เขาครับพี่
ไม่ต้อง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 พารถครับไม่ต้องพารถครับรถผม
อ่าสามสี่ลุงสามสี่ลุง
เป็นไงคนอื่นขับแล้วเป็นไงบ้างครับคุณตำรวจ ตาม
ป้าเนี่ยป้าช่วยเพื่อนเร็ว
เออ
ไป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 
ตำรวจเออเคเคขอกล่องซ่อมหน่อยดิ เลขสองเลขสอง
ได้
ปล่อยให้สามสี่หลุดไปดีกว่า ขอทั้งสองอันนะเค อีกอันหนึงอีกอันนึง
ได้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 
ขอบคุณครับ แม่งโคตรโง่เลยเหี้ยมีแท็กให้ขับเสือกกระแดะอยากขับสามสี่กูไอสัตว์ ไอ้เหี้ยมึงคิดว่าสามสี่กูโกงเหรอไอสัตว์ฮะเออ ไอ้เหี้ยโคตรตลกเลย
อยู่ที่คนขับลุง
แม่งแท็กมีดีๆให้ขับแม่งไม่ขับเสือกขับสามสี่เหี้ยกูก็ไม่รู้แม่งคิดที่อะไรอยู่
This is cool กูให้มึงเช็คดู When I come through J to the K มึงโดนกู slay within one แค่ว่ามึง sorry I can't do และมึงไม่ใช่เพื่อนตอนนี้กูแม่ง get the champ โทษทีไอ้น้องแค่มองดู be me Get out my